สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้า Dew Point Transmitter นะคะ Dew Point Transmitter นะคะ ส่วนใหญ่ใช้กับงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบอุณหภูมิและความชื้นค่ะ อาทิเช่น ในอุตสาหกรรม เอช วี เอ ซี นะคะ หรือห้องปฏิบัติการ Clean Room สำหรับสินค้าโมเดลนี้ที่ทางเราแนะนำนะคะ ย่านการวัดจะอยู่ที่ ลบหกสิบ ถึง ยี่สิบ องศาค่ะ Output ออกเป็น สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์และมีสัญญาณ อาร์ เอส สี่แปดห้า ค่ะ Power Supply เป็น ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ สามารถเลือก range ที่ลูกค้าต้องการได้ค่ะ สูงสุดถึง ลบหนึ่งร้อย ถึง ยี่สิบ องศาค่ะ สำหรับความยาวสายนะคะ จะอยู่ที่ สอง เมตรค่ะ ตัว Dew Point Transmitter นี้นะคะ ไม่มีหน้าจอแสดงผล ทางเราจึงขอแนะนำให้ต่อควบคู่เข้ากับหน้าจอแสดงผลนี้ค่ะ โมเดล เอส ดี ศูนย์ ห้า นะคะ ซ็อกเก็ตนะคะ จะเป็น สี่ pin ก็คือใส่ตามซ็อกเก็ตได้เลยค่ะ สัญญาณ Output นะคะ จะออกเป็น สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ก็คือเราสามารถเซตค่าได้ทางด้านนี้ได้เลยค่ะ เมื่อใส่เสร็จนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ค่าที่โชว์นะคะ ก็จะอ้างอิงตามย่านวัดที่เราเซตไว้นะคะ ว่าที่ สี่ มิลลิแอมป์ให้ออกเท่าไหร่ ที่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ให้ออกเท่าไหร่นะคะ ขอจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ